แอมเบอร์ แอมเบอร์ แอมเบอร์ทำอะไรตอนบ่ายวันเสาร์ดี แอมเบอร์อยากกินกาแฟเหรอ ฮะอยากกินกาแฟ โอเค งั้นเดี๋ยวทำกาแฟกินกันนะ โอเคนะ แอมเบอร์อยากกินกาแฟครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาทำกาแฟดื่มกันตอนบ่ายวันเสาร์นะครับ เหตุเนื่องจากต้องล็อกดาวน์อยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ไม่มีร้านกาแฟที่ไหนที่แบบ เออเปิดเลยเราก็ไปนั่งในร้านกาแฟสิงสถิตกันไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต่อให้มันไปได้จริงๆเนี่ย ร้านกาแฟมันก็มีแต่กาแฟไม่ค่อยอร่อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำ Aeropress นะครับ อุปกรณ์เก่าที่ไม่ได้ใช้มาโหนานมากๆแล้ว อันนี้คือซื้อมาสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ ตอนตอนยุคกาแฟกำลังบูมนะครับ วันนี้ได้กลับเอามาใช้ใหม่ตอนที่ทำ self isolate กันนะครับผมอ่ะเรามาทำกัน วันนี้นะครับเรามาใช้กาแฟจากเคนยานะครับ ปลูกที่ความสูงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ฟีตนะครับ โอ้โห กลิ่นสุดยอดมากนะครับ อันนี้ top note น่าจะเป็นกลิ่นประมาณ citrus ครับ แล้วก็ heart note นะครับ ตัว body ของกาแฟตัวนี้กลิ่นจะเป็น เป็นกุหลาบนะครับ ก็จะมี body ที่แบบว่าหอมแบบกลมกล่อม แล้วก็ขมคอเล็กน้อยนะครับ ส่วน end note ของตัวกาแฟตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็น woody นะครับ แต่ว่าตอนนี้จริงๆเรายังไม่รู้หรอก อันนี้คือผมดมจากแค่แค่เมล็ดบดสดๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้องมา cupping กันนะครับวายกาแฟตกกันเต็มเลย ก็เทคนิคที่เราใช้วันนี้เป็น Aeropress นะครับ เราก็จะมีการ ตวงกาแฟลงไป ก็เท่ากับกาแฟที่เรากินอยู่ที่ร้านนะครับ ประมาณประมาณ หนึ่งช้อน ผมขอเป็นสองช้อนแล้วกัน ผมกินกาแฟค่อนข้างจะเข้มนะครับ หมดเลยนี่นะ งั้นผมขออนุญาตใส่หมดนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้น้ำไม่ร้อนจัดแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดน้ำร้อนจัดเนี่ย บางที กาแฟมันจะมันก็จะมีความเสียหายได้นะครับ วันนี้เราก็ขอใช้เป็นน้ำแบบประมาณสัก เก้าสิบ องศานะครับ เติมลงไปก็กะปริมาณนะครับ ประมาณเท่ากับช็อตกาแฟที่เราที่เราดื่มกัน นั่นก็คือประมาณสักหนึ่งช้อน ประมาณสักไม่น่าจะเกิน สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวฝาปิดของมัน ซึ่งก็จะมีตัวเซลโลเฟนนะครับ เป็นกระดาษกรอง ก็ปิดเอาไว้ จริงๆผมเขาจะต้องต้องต้องคนด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาช้อนมาเข้ารายการก็ขออนุญาตใช้มืออย่างเขย่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ทำกินแบบง่ายๆครับแต่ผมเชื่อว่ารสชาติออกมานี่คือแบบว่าสุดยอดแน่ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับใช้หลักการคล้ายๆกับเครื่องชงแต่ว่ามันจะกึ่งๆระหว่างการที่เราใช้กากกาแฟไปไปแช่น้ำกับกึ่งๆการใช้แรงดันนะครับเพราะว่าตัวกระบอกเนี่ยมันเป็นกระบอกสุญญากาศนะครับเราก็จะใช้แรงดันสุญญากาศของมันเนี่ยดันอัดออกมาซึ่งมันก็จะทำให้ตัวน้ำกาแฟที่ออกมาเนี่ยนอกจากจะมีตัวสารที่มันละลายน้ำได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีสารที่ละลายในไขมันได้บางส่วนด้วยเพราะว่ามันก็จะมีการใช้อากาศอัดลงมานะครับมันก็จะมีรสชาติที่แบบว่ามากกว่ากาแฟดริปนะครับมากกว่ากาแฟที่แบบแช่หรือกาแฟชงนะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีครบทุกโน้ตเท่ากับกาแฟที่ใช้เครื่องเครื่องชงแบบเอ่อเท่าไหร่นะสิบห้าบาร์เนาะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งพวกนั้นเองก็ตัวหนึ่งเป็นหมื่นเป็นล้านนะบางยี่ห้ออ่ะ เราก็ทิ้งเอาไว้อยู่สักพักหนึ่งนะครับคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าน่าจะถึงเวลาน่าจะได้แล้วแหละอ่ะโอเคผมจะ ผมจะกดมันออกมาแล้วนะครับ อ่าเริ่มออกแล้วกดยากนิดนึง กดยากนิดนึง โอ้ กดแรงไปก็ไม่ได้นะครับกดแรงไปปุ๊บเนี่ย ตัวกระดาษมันจะขาดนะครับเพราะว่าแรงดันมันสูงเกินนะครับเราก็ต้องค่อยๆกด แต่ว่ามันจะสามารถไล่น้ำจนได้ถึงแบบถึงหยดสุดท้ายเลย แต่ว่าการชงแบบนี้มันจะทำให้ได้แต่น้ำกาแฟนะครับมันจะไม่ได้ crema นะครับ crema คืออะไร crema ก็คือตัวฟองที่มันประกอบด้วยชั้นไขมันนะครับ ซึ่งตรงส่วนนั้นแหละที่เขาเชื่อกันว่ามันมีความหอมมากกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นส่วนที่แบบเกิดขึ้นมาได้จากการที่แบบต้องมีไขมันเท่านั้นซึ่งปกติเราใช้น้ำชงไขมันมันจะไม่ออกนะครับ อ่าหอมเหลือเกินเดี๋ยวผมขอลองชิมนะฮะ อือ feel แบบนี้นี่คือ เอาจริงนะความ feel ของมันเนี่ย น้ำลายออกเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะหาหาชิมอย่างนี้ได้จากการที่เราไปไปอยู่ในร้านแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีการสกัดกาแฟแบบชนิดที่ว่าเขาเรียกเป็นลูกครึ่งเนาะคือแบบว่าไม่ใช่กาแฟที่ที่ที่สกัดง่ายๆแต่ว่ามันก็ต้องใช้เครื่องมือแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นเครื่องมือที่แพงมากเพราะฉะนั้นตอนที่รสชาติที่มันออกมาอาจจะแบบไม่ได้ครบนะครับอาจจะอยู่ที่สักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ของกาแฟโดยทั่วไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกาแฟโดยทั่วไปแต่ว่าสำหรับบางคน ที่ชอบกาแฟที่มีความกึ่งกึ่งกึ่งระหว่างความใสสะอาดนะครับกับความเข้มของเนื้อกาแฟเนี่ยคือผมเชื่อว่า Aeropress จะสามารถตอบโจทย์ได้ให้นึกสภาพนะครับคล้ายๆกับกาแฟบางๆที่เขาที่ผู้หญิงชอบทานกันพวกกาแฟดริปนะฮะแต่ว่าก็จะมีความแบบมีความเข้มแบบกาแฟของอิตาลีด้วย อือหือ กลิ่นมันแบบ โอ้โหเข้าใจเลย คือบางทีบางคนอาจจะแบบชิมกาแฟเคนยาแล้วจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมปลายกลิ่นที่มันเป็น woody เนี่ย แต่ว่าจมูกของตัวเองรับรู้กลิ่นได้ในแบบในแบบคล้ายๆกลิ่นของแอลกอฮอล์นะครับ จริงๆแล้วกาแฟกับน้ำหอมเนี่ย ก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือกลิ่นไม้หรือกลิ่น woody เนี่ย บางคนจะไม่ได้กลิ่น หรือบางคนอาจจะแยกไม่ออกนะครับ แล้วก็เขาก็จะเอาไปปนอยู่กับกลิ่นของแอลกอฮอล์เช็ดแผลนะครับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หรือไอโซโพรพานอลเนี่ย คือพอมันเอาไปไปปนกันปุ๊บ เอาไปเทียบกันปุ๊บ กลิ่นน้ำหอมที่มันเป็นกลิ่นไม้ผสมลาเวนเดอร์เนี่ย ผสมเอ่อเป็นไม้กับลาเวนเดอร์เนี่ย บางคนจะตีความว่าเป็นกลิ่นของแอลกอฮอล์เช็ดแผลเลย ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นในโลกของน้ำหอมจะบอกว่ากลิ่นพวกนี้นี่คือแบบโอ้โหแมนมาก เซ็กซี่มาก สะอาดมากนะครับ ทนไม่ไหวละ ขอกินเลยละกัน วันนี้ขอลาลาไปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ ผมชิมกาแฟเผื่อให้ เผ็ดถึงจมูก <laughs> กาแฟก็เผ็ดนะฮะ แอมเบอร์